มาใส่เนาะ
ได้หยังมาเนาะลูกพี่โอ้ได้ของเล่นมาให้ไม้ไทยครับพี่น้องเพิ่นเพิ่นให้ไม้ไทยแต่งตัวถาเพิ่น
โอ
เออเพิ่นได้ของเล่นมาฝากโอ้ยดีใจกับไม้
้ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เห็นอย่างนั้นเห็นอย่างนั้นเห็นอย่างนั้น
ไทยเว้ย เออเห็นยัง
ตัว
แต่งตัวถา
แกงตัวทานแล้วเนาะ
นี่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 
เอ อ
อะไรโอ
เอาของมาจาก
้
นี่ของถมโอเวอร์แมนจากเมืองนอก
จากข้องชมมา
คุณ
จากเมืองนอกกันวะ
นี่อุตส่าห์นี่ขับรถไปให้สะพานพุทธเลยนี่สะพานพุทธไม่ขาย
มันมีอยู่บนสะพานพุทธมือ มันปิดเบิดแล้วจะมั่วแล้วเนี่ย
อยู่น้ำเอ็ม เอ็ม เอ มีบ่ครับ
มีมีอันนี้ยูโอมาจากห่างมาจากห่าง
เออ
ผมคิดฮอดไอ้ไม้ไทยผมผมก็เลยต้องให้ นักห้องเขาดูดีที่สุด
เอาเอา เออดิ
แมน ผมไปพ่ออันนี้มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือสุดดิเหลือสุด
เอาสิซะเอาไว้ทีละ step step ไปเลย
ผมสั่งตันแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มา
ผมสั่งตันแล้ว
ผมว่ามันต้องเข้ากับสุดนั่นแน่นอน
นี
แมนก็
งาน
่
เลยได้เข็มขัดที่แบบมึงมึงอ่ะอ๋อมึงมึงเลย
นี่
เราเป็นเข็มขัดแชมป์
อู้ธรรมดาที่ไหน
ธรรมดาที่ไม่งอดอันนี้ สกอร์เปียน
นี่สกอร์เปียนอ่ะหมุน
สกอร์เปียน
เออ
อันนี้กัญชา
หมุนมึงด้วยเหรอ
หมุนมันมีไฟนำเด้
มีไฟพร้อมแล้วนะโอ้โหจะวะ
ไฟขมิบนำเด้
โอ้โห
ไฟขมิบ
มึงมึง มึงไฟขมิบ
ไฟขมิบหรือไฟกระพริบวะ
โอ้โห
เวลามันหอดแสงได้ได้แสงกลางคืนนะไฟซองนำนะ
พูดเสียเลย
ไฟกระพริบไฟกระพริบไฟขมิบพูดถ้ากูเห็นภาพเลย
อืม ไฟขมิบ เห็นภาพเลย อย่าขมิบบ่อยนะน้อง
นี่นะ
เอาเห็นยังไงเห็นยังไง
นี่นะ
อ่าเข็มขัดแชมป์
ฮะ
เข็มขัดนี่นี่
เข็มขัดแชมป์
อย่างมา
ว่าใช้อีกทีนะ
งาน
ขอเสียงนะครับ
โอ้โอ้ไฟใส่นี่เป็นเลยเป็นวะเป็นไหมเลย
เดี๋ยว
อืมถ้าถ้าไม่ได้ใส่เป็นไหมไทย
เดี๋ยวกูได้ใส่ เดี๋ยว
ไม่ใส่เป็นไหมเลยตัว
เลยเลยวะ
มึงลองใส่มึงมึงลองใส่มึงเป็นไร
น่ะ
เสียงอยู่ใส่เสียง นั่นเห็นบอกนี่มันเสียเป็นอัตโนมัติ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยรอบกูนะ
ผมเลยคิดฮอต
มันจะเป็นวะ
เอาเอามึงเอามึง
เนี่ยเอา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 มึงเอาเอาอยากไปเรียนน้ำเขาเนี่ยนะอยากเรียนนะครับเอา
ครับ อยากเรียนก็เอา
เอาปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เสียงอยู่ไสเสียงเอ้ยมันก็เป็น
เดี๋ยวลูกแพ้
มันก็เป็นลูกแพ้วะกูใส่ก็เป็นลูกแพ้
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เอาโอเคอันนี้ก็ซื้อมาฝากเพื่อน
เออ
ว่าจะได้เป็นพระเอกหน้าเวหน้าจอหน้า
เอา เออ
นี่
หน้าทีวีนะ
เอารับมอบรับมอบรับมอบ
นี่ซุปเปอร์สตาร์ลานเท่าได้เนี่ย
นี่
รับมอบ
รับมอบตัวหน่อยรับรับมอบรับเออ
อ่ารับมอบรับมอบซื้อมาสองอันเลยเอา
สองสองสถาบัน
อ่า นี่นี่
เออโอ้
เอ
ฝากเสียงเพลงไว้สู่ผู้ฟังนะครับ
๊ เอายังวะเอาไหม
บอกฝากเสียงเพลงแค่นเพื่อนนะแค่นเพื่อน
อ๋อ
เออ
นะว่าเออเดี๋ยวจะได้พอหน้าเวทีให้เพื่อนแบบ
นี่
ร้องเพลงให้ทุกคนได้
โอ้โห ดีใจวะ
เสียงอยู่ใส่เสียงด้วยนะ
เออ
เสียงอยู่แม่อยู่เข็มขัดมันแม่นตรงนั้นเข็มขัดมันอยู่นี่ลูก
ยังบ่ทันได้ใส่อยู่
ลองหาวิธีใส่เบิ้งโอ้ยมันคือใส่
กระเทบเออ
บ่ได้ใส่บ่ได้มันบ่มีอันนั้น
บ่ได้วะ ยังไงวะ กูเสียสาระเข็มขัดกูกันนะ
สลัดปลอมตัวนี้
นักดี
เออนั่นแหละนั่นแหละ
เอ้
เออ
นั่นแหละ
า
แต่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 
แต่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 
ผมแตก
เอาไว้
ไอ้ขึ้นดู
ไป
เอาหมุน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 ลองเบิ้ง
แต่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 
เอาเฮ็ดได้วะเฮ็ดได้ว่าลืมแล้ววะหมุนหมุนหมุน
ปลื้มใจจังเอาไม่ห่างไม่ห่าง
พูดใจไอ้ห้าหมุนหมุนหมุนเพิ่มปั๊บหมุนกัน
เฮ้ยสุดยอดเลย
สุดยอด
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอดอีหลีนี่ครับ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เอาอีกอีกทีนึง
นี่ครับ
อีกอีก
หมูผมนี่หมูผมของแท้
ไปอีกทีนึงอีกทีนึง
เอาอีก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 
อีกทีนึง
เอาอีกเอา
อีกทีนึง
เอา
เฮ้ยฮึบ
ปึ๊บปึ๊บนินจาวื้อเอาลองมือสเต็ป
ยังวะนี่หรอ
เดี๋ยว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 สดเฮ้ยไม้ไทยมาแล้ว
ปั๊บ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  ปึ๊บ
เฮ้ยฮึบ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 
เป้ เสียงอยู่ไทยเสียง เสียงกูก็เล่นเป็นน้ำเขาก็เล่น
ลูกพี่จะไหน
เจอกันเจอกันที่ตำนานสุรินทร์นะทุกคนนะ
ชุดชุดวันที่สิบเนาะ
โอเค
วันที่สี่วันที่เปิด
ที่สิบเจอกัน
เจอกัน
หัวเลยเปิดหัวเลยเปิดหัวเลย
เอาอีกหน่อยนึงเลยอีกทีนึงเลย
นี่
ฮะ
เออ
แต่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 
ติ้งแต่เด็ดแต่เด็ดโอ้โห
โอ้
แต่
ลีลาเลย
แต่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 
แต่เด็ดแต่เด็ด
เท่เว้ย
โอเคแล้ว
เท่อยู่เฮ้ยแบบนี้เท่วะ
เดี๋ยวมีกัน